วันหยุดยาว สาม วันแบบนี้ขอพาเพื่อนๆนั่งรถไฟขึ้นเหนือไปยังหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ไปสูดบรรยากาศสดชื่นสดชื่นรายล้อมไปด้วยพืชพันธุ์ธรรมชาตินะครับ น้ำตก ภูเขาลำธาร พร้อมทั้งนั่งจิบกาแฟชิลๆกับวิวสวยๆ เดินเล่นยามค่ำคืน พร้อมทั้งหาของกินพื้นบ้าน และที่นี่ก็คือหมู่บ้านแม่กำปองครับ
ไอ้หน่วยอยู่ไหน
หน่วยยังไม่มาเลยพี่
จริงเหรอ
สวัสดีเย็นวันศุกร์หลังเลิกงานนะครับ ผมและเพื่อนๆนัดรวมตัวกันที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ช่วง หกโมงเย็นนะครับ ทริปนี้เราจะนั่งรถไฟขึ้นเหนือกันเป็นขบวนรถด่วนพิเศษ CNR หรือที่เรียกกันว่าอุตราวิถีนะครับ ออกจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีแต่ต้องมาก่อนเวลาเพราะว่าทางสถานีจะเรียกขึ้นขบวนรถเนี่ยก่อน ยี่สิบ นาทีนะครับ ไปเร็วไปเร็วเขาเรียกหมดแล้วเขาขึ้นหมดแล้ว
กูก็ลุ้นอยู่ว่ามึงจะมาทัน
โดยทริปนี้พวกเราไปกันทั้งหมด สิบสอง คนนะครับ แล้วก็จะไปเจอเพื่อนที่เชียงใหม่อีกหนึ่งคนครับ เป็น สิบสาม คนครับ จะบอกว่าการจองตั๋วรถไฟในวันหยุดยาวมันไม่ง่ายเลยนะครับ พวกเราจองตั๋วล่วงหน้า สามสิบ วัน แล้วก็เฝ้าหน้าจอคอมกันตั้งแต่ แปดโมงครึ่งที่เปิดจองเลยนะครับ แต่ที่นั่งเนี่ยเต็มเร็วมาก ทำให้ได้นั่งกันคนละคันนะครับ แถมยังได้เตียงบนทั้งนั้นเลยครับ แต่ว่าโชคดีที่ยังได้เตียงล่างมาสองที่นั่ง พวกเราก็เลยไปรวมตัวกันที่ตู้เสบียงนะครับ ทานอาหารเล็กๆน้อยๆกันครับ ครับ ตอนนี้รถไฟก็เคลื่อนตัวออกจากสถานีแล้วนะครับ โดยสถานีที่รถไฟจะจอดให้บริการนั้นจะมีทั้งหมด สิบสาม สถานีด้วยกันนะครับ เริ่มตั้งแต่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ สถานีดอนเมือง รังสิต อยุธยา ลพบุรี นครสวรรค์ พิษณุโลก ศิลาอาสน์ เด่นชัย นครลำปาง ขุนตาล ลำพูน และปลายทางที่สถานีเชียงใหม่ในเวลา เจ็ดโมงสิบห้า นาทีนะครับ ก่อนไปตู้เสบียงพวกเราก็มานั่งจับเข่าคุยกันตามธรรมเนียมเหมือนไม่ได้เจอกันมานานนะครับ ทั้งๆที่ออฟฟิศเนี่ยก็เจอกันประจำเลยครับ พร้อมกับหมูฝอยและก็แคบหมูที่สมาชิกในแก๊งเตรียมมา ทำให้ภารกิจลดความอ้วนของเราเนี่ยต้องล้มเหลวเลยนะครับ เพราะทันทีที่ว่าหยิบเข้าปากมันจะหยุดไม่ได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
พอถึงเวลาประมาณทุ่มครึ่งพี่พนักงานก็เริ่มมาปูเตียงให้แล้วนะครับสำหรับผู้โดยสารที่จะมานั่งกับพวกเรานั้นยังไม่มาเลยนะครับผมพี่เขาบอกว่าน่าจะขึ้นแถวๆอยุธยาครับระหว่างที่รอพี่เขาปูเตียงเรียบร้อยเนี่ยพวกเราก็ไปหาอะไรทานกันที่ตู้เสบียงกันก่อนครับสำหรับเมนูอาหารส่วนใหญ่ที่ทานเนี่ยจะเป็นของทานเล่นนะครับแล้วก็เครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆครับ
ขวากูไม่ชอบเลยอ่ะ ไม่เห็นแต่คอกับคาง คือตอนระหว่างเขาตรวจก็เดินไปเดินมา
โดยทริปนี้นะครับเรามีภารกิจโบกมือให้กับพี่เอ็ดดี้นะครับนายสถานีรถไฟจันเสนอยู่ที่ตู้เสบียงกันด้วยนะครับ เมื่อกี้แวบๆผ่านไปเรียบร้อยนะครับกับสถานีรถไฟจันเสนที่อำเภอตาคีนครสวรรค์ครับ สักพักก็ถึงเวลาเข้านอนนะครับผู้โดยสารที่มานั่งกับพวกเราเป็นคณะทัวร์ชาวเยอรมันครับขึ้นจากสถานีรถไฟอยุธยาเดินทางต่อไปเที่ยวที่เชียงใหม่เหมือนกับพวกเราเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาสำรวจที่นอนกันนะครับสำหรับวันนี้ผมได้นอนเป็นที่นอนเตียงบนนะครับตามที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปเนาะว่าครับว่าวันช่วงหยุดยาวนะครับจะจองตั๋วยากมากเลยครับพวกผมมากันสิบสองคนได้เตียงล่างแค่สองคนนะครับที่เหลือเตียงบนหมดเลยครับ และนี่คือผ้าห่มของการรถไฟนะครับเปลี่ยนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งแต่เดิมเป็นผ้าห่มสีขาวหอมๆนะครับเปลี่ยนเป็นผ้านวมสีแดงแล้วครับเป็นของบริษัท Master Lonely ครับผมน่าใช้ไปอีกแบบนะครับ โดยข้อความระบุด้านล่างไว้ว่าผ้าใช้บริการเฉพาะบนขบวนรถห้ามนำลงจากขบวนรถนะครับซึ่งพี่เจ้าหน้าที่เองเนี่ยเขาก็เขาก็บอกไว้ว่าตรงที่เป็นโลโก้การรถไฟเนี่ยจะมีชิปติดตั้งอยู่นะครับเผื่อใครหลงหยิบติดมือไปเนี่ยเป็นของที่ระลึกอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะครับ ช่วงนี้ก็ขอนอนก่อนนะครับแล้วเจอกันตอนเช้าแถวๆจังหวัดลำพูนนะครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับเพื่อนๆ เมื่อคืนถือว่านอนหลับสบายมากเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีบางช่วงได้ยินเสียงกิ่งไม้ขูดหลังคารถ แต่ก็ถือว่าการเดินทางด้วยรถไฟเนี่ยยังเป็นตัวเลือกแรกของผมเสมอนะครับ ตอนนี้ผมและก็เพื่อนๆทยอยกันตื่นขึ้นมาแปรงฟันแล้วก็เปลี่ยนชุดเพื่อเตรียมออกเดินทางกันต่อแล้วนะครับ ส่วนสาวๆเนี่ยก็เริ่มแต่งหน้าทาปากครับผม ผมเองก็เริ่มจัดเตรียมข้าวของเพื่อให้สะดวกในการเดินทางมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้พวกเราก็อยู่แถวๆจังหวัดลำปางแล้วนะครับ และตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีห้าสิบห้าครับ เดี๋ยวสักประมาณช่วงหกโมงเช้านะครับ พี่พนักงานก็จะขออนุญาตเก็บที่นอนให้เป็นที่นั่งนะครับ บรรยากาศช่วงเช้านี่บอกได้เลยว่าดีมากนะครับ อยากให้มีขบวนรถด่วนพิเศษ ซี เอ็น อาร์ วิ่งเพิ่มช่วงกลางวันคงจะดีมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็ขอให้เพื่อนๆชมบรรยากาศขบวนรถไฟในยามเช้ากันก่อนนะครับ
เอากินไปแล้วเนี่ย
ใช่ คือถ้าจะกินเจ๊ถ้าถ้าจะกินมาม่า
ก็ก็ไป เปลี่ยนได้
ถ้าต้องกินมาม่าก็ไปขบวนนู้นใช่ไหม
มีมาม่ากับไก่ย่าง
ถ้าฝั่งนู้นก็ต้องวิ่งไปที่อู่
และพวกเราก็มาถึงสถานีรถไฟเชียงใหม่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับระยะทางทั้งสิ้น เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลาเดินทางทั้งหมด สิบสอง ชั่วโมง สามสิบห้า นาที ถือว่าใช้เวลาคุ้มค่ามากเลยนะครับ ไม่ต้องเสียค่าโรงแรม เดินทางแบบนอนด้วยนี่มันดีอย่างนี้นี่เองนะครับ และตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดโมงครึ่งนะครับ รถไฟล่าช้าจากกำหนดเดิมไป สิบห้า นาทีนะครับ
ได้เองนะ
ไม่มีแบบมีแบบว่าไอ้ปิ้งปิ้งใส่พลังกันอย่างนี้เปล่า ได้ทำได้
ไม่มีใครเขาทำด้วยเลยนะ
พอมาถึงเชียงใหม่พวกเราก็ตื่นเต้นกันมากเลยนะครับ นานๆจะมาเที่ยวกันเยอะขนาดนี้ครับ ไม่เคยมาแบบจำนวนเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ สำหรับบางคนที่เปลี่ยนชุดบนรถไฟไม่ทันนะครับ ก็มาเปลี่ยนที่ห้องน้ำสถานีรถไฟเชียงใหม่ก็ได้นะครับผม
ก็ซื้อใหม่แล้วไงสิบห้าลิกร้อง
พวกเราเช่ารถแดงไว้หนึ่งคันนะครับ ซึ่งจะพาเที่ยวในเมืองเชียงใหม่นะครับ ไปหาของกินแล้วก็พาขึ้นแม่กำปองด้วยนะครับ พี่คนขับเนี่ยก็น่ารักมากเลยนะครับ เป็นกันเองดูแลอย่างดีเลยนะครับ โดยเช้านี้พี่เขาจะพาไปร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับ อยู่ในเมืองเชียงใหม่นี่เองครับ เขาดังเรื่องปาท่องโก๋ โดยเมนูน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋เนี่ยนะเป็นหนึ่งในเมนูอาหารเช้าและก็ของกินยอดฮิตที่หลายคนชื่นชอบเลยนะครับ ซึ่งอาจดูเหมือนว่าธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ที่ร้านปาท่องโก๋โกหนึ่งแห่งเมืองเชียงใหม่ สามารถทำให้เป็นจุดขายและกลายเป็นร้านดังจนขึ้นชื่อเลยก็ว่าได้นะครับ เขามีไอเดียการปั้นแป้งปาท่องโก๋ให้เป็นรูปต่างๆนะครับ อย่างไดโนเสาร์ จระเข้ ช้าง มังกร หรือว่ากบนะครับ ราคาตกตัวละประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะครับ เพิ่มความน่ารักชวนน่ากินให้กับปาท่องโก๋ได้อย่างดีเลยนะครับผม นอกจากขายปาท่องโก๋แล้วยังมีโจ๊กมีข้าวมันไก่ด้วยนะครับสำหรับรสชาติเนี่ยอร่อยใช้ได้เลยนะครับโจ๊กเนี่ยต้องทานคู่กับปาท่องโก๋ที่มาเป็นคู่แบบนี้นะครับส่วนปาท่องโก๋รูปสัตว์ต่างๆเนี่ยรสชาติจะออกหวานๆคล้ายกับปาท่องโก๋ซาลาเปาที่เราเคยกินกันนะครับมีความกรอบทานเพียวๆได้หรือว่าจะขอนมหวานจากทางร้านมาจิ้มด้วยก็อร่อยไปอีกแบบนะครับผม
ลอยๆอะไร
โจ๊กเหรอ
คนเยอะไปวะ
ก็ร้อนนะ
นี่
บวกไข่ เอาของพี่ใช่ไหม ทุกทุกอย่างไข่
เอาโจ๊กหมูไข่
ใครอ่ะ เอาคาปู
จากร้านปาท่องโก๋พวกเราก็เดินข้ามถนนมานิดเดียวนะครับ เติมพลังด้วยกาแฟยามเช้ากับร้านวีวีคอฟฟี่ครับผม ภายในร้านมีการตกแต่งด้วยของเล่นต่างๆ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับ น่ารักดีนะครับ
ออกจากนี่กี่โมง นี่ก็ชอบนี่ก็ชอบแผนมาก่อนเพราะแบบ
แล้วเมื่อไหร่จะไป
ผมไม่ชอบผมรู้สึกไม่ปลอดภัยอ่ะ
ร้านให้มา
หนึ่งสองสาม
พออิ่มท้องแล้วพวกเราก็เดินทางกันต่อนะครับ จุดหมายต่อไปของพวกเราเลยคือหมู่บ้านแม่กำปองนะครับ โดยแม่กำปองหรือที่เรียกว่าหมู่บ้านแม่กำปองเนี่ยตั้งอยู่ในอำเภอแม่ออนนะครับผมจังหวัดเชียงใหม่ เป็นหมู่บ้านขนาดเล็กตั้งอยู่บนเนินเขาท่ามกลางธรรมชาติ มีต้นไม้ลำธารและก็น้ำตกอยู่ในตัวหมู่บ้านเลยนะครับ จึงสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับ ที่นี่ก่อตั้งมาเมื่อประมาณ หนึ่งร้อย กว่าปีมาแล้วนะครับ ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยอพยพมาจากอำเภอดอยสะเก็ดเพื่อเข้ามาทำสวนเมี่ยงเป็นอาชีพนะครับ และตั้งบ้านเรือนใกล้แม่น้ำลำธารนะครับ สมัยก่อนเนี่ยมีดอกไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ลักษณะดอกสีเหลืองแดงนะครับ ขึ้นอยู่ตามลำธารเรียกกันว่าดอกกำปอง จึงได้มีการเรียกชื่อหมู่บ้านแห่งนี้ตามชื่อของดอกไม้นะครับ รวมกับแม่น้ำกลายเป็นบ้านแม่กำปองนั่นเองครับผม การมาเที่ยวที่หมู่บ้านแห่งนี้สามารถมาได้แบบวันเดียวหรือว่ามาพักโฮมสเตย์ของหมู่บ้านสักคืนก็ได้นะครับ จะได้บรรยากาศที่ดีไม่น้อยเลยนะครับ
นี่มันธรรมชาติเหมือนกันตอนนี้
เอาเท่าไหร่
เอาหนึ่งไม้
มาถึงแม่กำปองแล้วก็อย่าลืมมาแวะทานเมลอนกันด้วยนะครับ เพราะว่าแม่ค้าร้านเมลอนเนี่ยน่ารักที่สุดในสามโลกเลยครับ นอกจากจะขายเมลอนแล้วก็ยังมีมันญี่ปุ่นมีรังผึ้งอีกด้วยนะครับ
มันไม่กดล็อกให้เลย หมายถึงว่ากดแล้วมันไม่
สำหรับอาหารกลางวันนั้นพวกเราทานที่ร้านข้าวซอยกลอยใจนะครับ คนเยอะมากครับ เป็นร้านที่มี สาม ชั้น มีเมนูข้าวซอยเกาเหลา ไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มนะครับ แล้วก็หมูย่างนะครับ รสชาติใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ
โอ้ยร้านไส้อั่วเขาไม่มีแก้มอะไรนะกับแก้มเหรอ นี่มันของเข้ามา เอานี้ให้รอดก่อน
จากนั้นเมื่อท้องอิ่มแล้วนะครับ พวกเราก็เดินเล่นชมธรรมชาติในหมู่บ้านแม่กำปองนะครับ จะมีทั้งน้ำตกเล็กๆนะครับ ก่อนขึ้นไปที่กิ่วฝิ่น ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลแจ้ซ้อน อำเภอเมืองปาน จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งเป็นจุดที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อเดินทางไปถึงเนี่ยจะชอบไปชมพระอาทิตย์ขึ้นกันนะครับ แต่คิดว่าแก๊งเราเนี่ยไม่น่าจะมีคนตื่นนะครับ ก็เลยไปซะตอนนี้กันเลยนะครับ พอไปถึงด้านบนจะมีป้ายบอกอาณาเขตเข้าจังหวัดลำปางนะครับ ซึ่งพวกเราเดินไปเพียง สองร้อย เมตร บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ลมเย็นสบายๆ มีต้นสนตั้งตระหง่าน ถ่ายรูปออกมาได้สวยงามมากครับ ไปชมบรรยากาศกันนะครับเพื่อนๆ
ใคร
ไอเนี่ยเหรอ
ไปไหนจีฟินที่เนี่ยเหรอ
ตอนเช้าอ่ะ
นี่ไงหมอก บรรยากาศ
จากนั้นพวกเราก็ลงมายังน้ำตกแม่กำปองนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด เจ็ด ชั้น ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านแม่กำปอง ตำบลห้วยแก้ว อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นจุดที่มีบรรยากาศบริสุทธิ์มากนะครับ มีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ น้ำที่ใสสะอาด ซึ่งเป็นน้ำที่ชาวแม่กำปองเนี่ยใช้อุปโภคและบริโภคกันเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้ยังมีต้นเฟิร์นและตะไคร่น้ำขึ้นอยู่ทั่วไป นักท่องเที่ยวสามารถมาเที่ยวที่น้ำตกได้ทุกฤดูกาล เพราะว่ามีน้ำไหลผ่านตลอดทั้งปีเลยนะครับ บริเวณรอบๆน้ำตกแม่กำปองยังมีความอุดมสมบูรณ์ มีทั้งต้นไม้นานาพันธุ์ แต่พวกผมเองเนี่ยก็เดินไปถึงแค่ประมาณชั้นที่ สามถึงห้า เองนะครับผม เพราะว่าทางค่อนข้างชันและก็ลื่นด้วยครับ
แต่พร้อมกับใครเอาน้ำมาสาดใส่กูคน
น้ำตกประเด็น
หลังจากลงมาจากน้ำตกแม่กำปองนะครับ พวกเราก็มาต่อที่ร้านกาแฟที่ถือว่าเป็นวิวมหาชนในการมาเที่ยวแม่กำปองเลยนะครับ ร้านกาแฟชื่อว่าร้านบ้านอิงดาวครับผม สามารถมองเห็นได้จากมุมสูงเลยนะครับ เพื่อนๆลองชมบรรยากาศรอบๆจะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ท่ามกลางหุบเขาล้อมรอบครับผม ซึ่งตอนนี้สภาพอากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน มีฝนตกปรอยๆให้ความรู้สึกสงบมากครับ พวกเรานั่งเล่นที่นี่เพื่อดื่มด่ำบรรยากาศกันสักพักก่อนแล้วค่อยไปต่อนะครับ
เค้กค่ะนะเค้กหน้าหมูย่าง
โทษเถอะเพิ่งจะมาวางสดๆแล้วไข่แล้ว เพราะคำหนึ่ง
ถึงเวลาตอนเย็นพวกเราออกมาเดินตลาดยามค่ำคืนกันนะครับ บรรยากาศค่อนข้างโรแมนติกไปเลยครับ อารมณ์ตอนนี้เหมือนได้มาเที่ยวธรรมชาติผสมกับความเป็นเมืองนิดๆนะครับ ผมเองก็มองว่าผมชอบเที่ยวธรรมชาตินะครับ แต่ว่าตอนนี้เวลามันผ่านไปแล้วครับ ความเจริญก้าวหน้ามันก็เข้ามาในสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับ ชาวบ้านเองเนี่ยก็มีรายได้จากการค้าขายจากการท่องเที่ยวมากขึ้นครับ มันก็เป็นอะไรที่ลงตัวอยู่บ้างนะครับ หรือใครอาจจะมองว่าเสียดายความเป็นธรรมชาตินะครับ ซึ่งก็ไม่ผิดนะครับ แต่ละคนล้วนมีความชอบไม่เหมือนกันครับ ขอเพียงแต่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับสังคมและก็ผู้อื่นก็พอนะครับผม ตอนนี้พวกเราทั้งหมดก็เริ่มหิวกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันดีกว่า และในที่สุดเราก็ได้ร้านจิ้มจุ่มมาร้านหนึ่งนั่งทานชิลๆสักเล็กน้อยครับ ก่อนจะไปเดินเล่นหาทานของว่างต่อในหมู่บ้านที่แสนคึกคักและอบอุ่นไปด้วยผู้คนในค่ำคืนนี้นะครับผม วันนี้อากาศเย็นสบาย ไปเดินเล่นชมบรรยากาศกันด้วยกันนะครับ
อันนี้คือซุปมันไม่แน่ใจ
แน่นอน
ลีลาพอกัน
ได้ไหม ได้คอนเทนต์เดือดอยู่ไม่ได้ไม่ได้แสดงว่าน้ำไม่ค่อยร้อน
ดีเลยเนี่ยดีมากเลยอ่ะ แล้วอ่ะ
ไม่เอาเหม็นอะ เป็นนักท่องเที่ยวท่าน
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าของอีกวันนะครับ พาไปจิบกาแฟท่ามกลางเสียงน้ำตกในธรรมชาติกับคาเฟ่น้องแมวเทดดุคาเฟ่นะครับผม เป็นร้านกาแฟเล็กๆในหมู่บ้านแม่กำปองบรรยากาศในร้านเนี่ยล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติเสียงน้ำตกลำธารป่าเขา นั่งสูดอากาศเย็นๆได้นานๆเลยนะครับผม นอกจากนี้ยังมีเมนูน้องแมวปั่น เอ้ย น้องแมวน่ารักน่ารักคอยออดอ้อนอยู่มากมายนะครับ สายคนรักแมวเนี่ยต้องชอบอย่างแน่นอนเลยครับ สำหรับคาเฟ่แห่งนี้มีสะพานแขวนให้เราได้ไปถ่ายรูปเล่นกันด้วยนะครับ เพียงแค่มีใบเสร็จแสดงให้เจ้าหน้าที่ก่อนข้ามสะพานก็สามารถมาถ่ายภาพเช็คอินกันได้เลยครับผม
ระวังแมวดุ น้องให้กินได้ใช่ไหมคะ นิดเดียวนะเช็ดดู ดูนะอยู่
อ๋อมันชื่อแมวเหรอ
ใช่
ชื่ออะไรนะ
นางเช็ดเช็ดดู
อะไรตัวนี้เช็ดดุ
ชื่อแมรี่หรืออะไรสักอย่าง
ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับทริปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้า วันนี้ผมเดินทางกับสายการบินนกแอร์นะครับ ขอขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้เลยนะครับผม หากมีอะไรเสนอแนะหรือสอบถามก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ สำหรับรอบหน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนนั้นก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับผม หรือขอแนะนำช่องทาง Facebook และก็ ไอ จี ที่ผมจะลงภาพถ่ายสวยๆและก็รายละเอียดท่องเที่ยวไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวเดินทางกลับก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ได้ได้กันแล้ว
ทำยัง